พี่ครับวัสดุไอ้ตัวนี้มันคืออะไรทำไมผมไม่เคยได้ยินเลยอะนะไอ้ตรงเนี้ยแล้วถ้าผมไม่มีเนี่ยผมหาอะไรมาทดแทนได้ไหมเอามาชดเชยเอามาใช้แทนได้ไหม สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับเพื่อนๆสวัสดีวัยรุ่น ห้าจี สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆพี่น้องชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องของวัสดุปลูกสองอย่างนะครับจะบอกว่ามีเพื่อนๆสอบถามผมเข้ามาเยอะมากว่าพี่ครับวัสดุตัวนี้มันคืออะไรทำไมผมไม่เคยได้ยินเลยอะนะไอ้ตรงเนี้ยแล้วถ้าผมไม่มีเนี่ยผมหาอะไรมาทดแทนได้ไหมเอามาชดเชยเอามาใช้แทนได้ไหมแล้วถ้าใส่ไอ้นี่ลงไป แล้วเนี่ยมันจะดีไหมหรือว่าถ้าไม่ใส่มันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะเดี๋ยวจะมาให้ดูนะครับวัสดุสองอย่างนี้นะมันคืออะไรผมเตรียมมาแล้ว อันแรกตึงดึงนี่เลยเพื่อนๆ อันที่สอง ตึงดึง อ่ะให้เวลาห้าวินาทีนะดูซิว่ามีใครรู้หรือว่ามีใครไม่รู้ไหมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าอ่ะจะบอกว่าสองอย่างนี้ไอ้สีขาวๆตรงนี้นะคือเพอร์ไลท์นั่นเองนะครับเพื่อนๆที่เราเนี่ยเอาไว้ผสมในวัสดุปลูกนะครับอันที่สองก็คือนี่เลยนะครับหินภูเขาไฟนั่นเองนะครับตัวนี้เราก็จะเอามาผสมวัสดุปลูกเหมือนกันสองสิ่งสองอย่างเนี้ยจะบอกว่ามีเพื่อนๆน้องๆหลายท่านนะครับที่สอบถามกันเข้ามาจะบอกว่าผมแปลกใจไหมผมไม่แปลกใจนะครับเพื่อนๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าก่อนที่ผมจะเข้ามาในวงการพวกไม้ใบเนี่ยผมก็ไปดูคลิปวิดีโอคลิป YouTube นะครับของเพื่อนๆท่านอื่นเหมือนกันนะครับแล้วก็ เราก็เอะใจเหมือนกันว่าไอ้ที่เขาผสมไอ้ที่เขาผสมไอ้ขาวๆสีขาวๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคลิปในประเทศไทยเองคลิปในต่างประเทศเองเนี่ยเฮ้ยมันคืออะไรวะนะมีคุณสมบัติมันเบาๆเขาบอกว่าใส่แล้วเนี่ยมันจะช่วยให้ดินโปร่งโล่งดีแล้วก็น้ำหนักของกระถางในการปลูกมันจะเบาขึ้นนะแล้วก็ไอ้ตัวนี้เหมือนกันเลย นะเห็นเฮ้ยเขาเอามาใส่เหมือนกันไอ้นี่มันเหมือนก้อนหินบ้านเราเลยเราใช้ ก้อนหินได้ไหมนะก็จะประมาณนี้นะสองตัวเนี้ยไม่แปลกใจเพราะว่าไอ้ที่เพื่อนๆสอบถามผมเข้ามาเนี่ยผมก็เคยเป็นเดี๋ยวมาดูอันที่หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับอันที่หนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นเพอร์ไลท์นะครับเดี๋ยวผมจะใช้แบบภาษาง่ายๆเข้าใจเข้าใจง่ายๆนะเพื่อนๆนะก็มันโฟกัสไหมเนี่ย <laughs> อ่ะเอาแบบเข้าใจง่ายๆนะเอาภาษาชาวบ้านชาวบ้านเลยเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยชอบศัพท์อะไรที่มันดูแล้วลึกๆเกินไปนะเพราะมันจะเข้าใจยากนะอันนี้คือเพอร์ไลท์เพอร์ไลท์เนี่ยมันจะเป็นวัสดุเหมือนเม็ดโฟมอะนะเพื่อนๆมันจะมีคุณสมบัติคือเบาเบามากมันจะเป็นเม็ดๆเนี่ยมันจะเป็นเม็ดๆมันจะเบามากนะส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาจะนิยมเอามาผสมในวัสดุปลูกนะครับ เช่นผสมกับมะพร้าวสับนะ ที่เขาจะทำกันบ่อยๆเนี่ยต้องบอกว่า หนึ่งก็คือเพื่อนๆที่ปลูกในตระกูลของฟิโลฟิโลก็ประเภทอะไรนี่ประเภทนี่ อ่าอันนี้ จะลืมชื่อมันละ <laughs> พาริโซพาริโซหรือพาริโซนะอันนี้คือพาริโซหรือข้างหลังนี่นี่นี่อันนี้อันนี้ใบบางอ่ะเห็นไหมเห็นไหมอันนี้คืออ่าเบอร์รี่มาร์คเบอร์เบอร์มาร์คเบอร์มาร์คแล้วแต่ใครจะเรียกตอนนี้ไปไปอะไรนะตอนนี้ไปอ่า เบอร์เล่มาร์คใช่ไหมเบอร์เล่มาร์คนี่ไปเบอร์เล่ตอนแรกมาลี่นะตอนแรกเบอร์มาร์คก่อนแล้วก็มาลี่มาร์คนะตอนนี้เบอร์เล่มาร์คแล้วโอ้โหเยอะเหลือเกินศัพท์นะเอาแบบเข้าใจง่ายๆกันก็แล้วกันนะก็คือ เบอร์เล่มาร์คหรือว่าเบอร์รี่มาร์คหรือว่าเบอร์มาร์คนั่นเองนะครับ คือส่วนผสมเนี่ยต้องบอกว่าอย่างที่ผมเคยใช้หรือว่าจะปลูกหลายๆตัวแต่ที่ได้รับความนิยมสูงสุดก็คือในการปลูกของตระกูลพวก ฟิโลหรือว่าซิงโกเนียมซิงโกเนียมคืออะไรก็เป็นพวกตระกูลพวกเงินไหลมานะครับเงินไหลมาพวกเนี้ยไม่ว่าจะเป็นด่างเหลืองด่างขาวต่างๆด่างชมพูนะครับด่างสามสีก็จะเป็นประมาณนี้เนาะคือเขาจะใช้ผสม วัสดุปลูกเช่นมะพร้าวสับล้วนนะครับก็คืออาจจะสองส่วนนะฮะแล้วก็เพอร์ไลท์หนึ่งส่วนนะครับก็คือใช้แค่นี้เองแล้วก็ใส่ปุ๋ยเม็ดพวกออสโมโคสอะไรเข้าไปพวกนี้นะเพื่อที่อะไรเพื่อที่จะให้มันเบาแล้วก็ให้เม็ดพวกเพอร์ไลท์นะอุ้ยนี่ให้เม็ดพวกเพอร์ไลท์ เม็ดเพอร์ไลท์เนี่ยเม็ดกลมๆเนี่ยเห็นไหมให้ตัวนี้มันเข้าไปแทรกกลางระหว่างนะฮะมะพร้าวสับนั่นเองเพื่อที่จะนะไม่ให้มะพร้าวสับหรือว่าวัสดุ หรือวัสดุปลูกในกระถางของเราเนี่ยนะคือมันมีการ อมความชื้นมากเกินไป ถ้ามันอมความชื้นมากเกินไปเนี่ยก็คือมันจะทำให้เกิดปัญหาพวกรากเน่าโคนเน่าได้นะครับเราก็จะเหมาะกับอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเนี่ยจะใช้ อนุบาลไม้นะครับพวกซิงโกเนียมแล้วก็พวกฟิโลอะไรพวกนี้แหละนะหรือว่าพวก มอนสเตล่าเออมอนสเตล่าด่างอะไรประมาณนี้มาข้างหลังผมนะนะอุ้ยนี่เนี่ยนะมานี่นะ ข้างหลังผมเนี่ย มอนสเตล่านะพวกนี้จะใช้เขาเรียกว่าจะใช้ดีถามว่า ซื้อได้ที่ไหนอ่ามันจะมีคำถามต่อมาพอรู้จักแล้วใช่ไหมถามว่าแล้วผมจะหาซื้อได้ที่ไหนอะพี่เออนะข้อดีมันก็มีแบบนี้เนาะ การซื้อในปัจจุบันเนี่ยก็คือร้านชีวภัณฑ์หรือว่าร้านขายต้นไม้ทั่วไปนะครับเพื่อนๆในส่วนของ ถ้าใครไม่มีหรือว่าคนที่อยู่ ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยมันไม่มีร้านพวกนี้ขายเพราะว่าต่างจังหวัดบางพื้นที่นะครับเช่นในพวกตัวอำเภอหรืออยู่แค่พวกตำบลอาจจะเป็นร้านต้นไม้ธรรมดาอาจจะมีแค่ดินใบก้ามปูนะครับดินใบก้ามปูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พวกแกลบพวกอะไรพวกนี้เนาะขายปกติไม่มีพวกเพอร์ไลท์ก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับสั่งที่ในพวก Facebook เนาะก็จะประมาณนี้ใน Facebook ในเดี๋ยวนี้ก็มีนะพวก Shopee Lazada อะไรพวกแอปต่างๆนะครับใน Facebook ก็เยอะนะถือว่าเราก็ดูโปรไฟล์เขาดีๆแล้วก็ดูคอมเมนต์กันยอดยอดสั่งอะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยมันมันจริงไหมปลอมไหมถูกไปไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูนะ เนี่ยสามารถเอามาผสมกับพวกวัสดุปลูกพวกนี้ได้นะครับแล้วอีกหนึ่งคำถามนะครับก็จะบอกว่า พี่ผมไม่มีตังค์ที่จะซื้อเพอร์ไลท์อ่ะผมจะใช้อะไรได้บ้างอ่ะก็จะบอกว่าเพอร์ไลท์นะวัสดุ คุณสมบัติของเขาใช่ไหมก็คือไปเขาเรียกว่าแทรกกลางระหว่างวัสดุเพื่อให้มันเบา เอาแบบ ถ้าไม่มีนะถ้าไม่มีนะ หนึ่งที่เคยเห็นผมใช้ในคลิปวิดีโอใช่ไหมคือหนึ่งจะจะเป็นโฟมผมเคยแกะเม็ดโฟมนะเอามาผสม อันเนี้ยแต่ว่ามันก็มีมีบางคนแบบดราม่าว่าไอ้ผูพี่มันเป็นวัสดุที่แบบว่านู่นนี่นั่นนี่นั่นนะอะไรเนี่ยนะแต่ถ้ามองกลับกันนะครับมองหานะครับพวกโฟมพวกอะไรที่เราไปซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้ามาพวกทีวีตู้เย็นแล้วมันจะมีแถมให้เราก็มานั่งแกะนั่งแกะนั่งแกะนะครับ แล้วก็เอามาผสมรวมอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคือคุณสมบัติก็จะเบาเหมือนกันนะครับแล้วก็ไม่ย่อยสลายเราสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะส่วนดราม่าก็มันแล้วแต่คนจะคิดนะนะเพราะว่าหนึ่งเลยเงี้ยเพราะว่าปลูกต้นไม้ดราม่าบางคนเอาไปผสมนะเป็นล่อตกปลานู่นแล้วก็เอาปลามากินนะแต่ว่าเขาใส่ออกอะไรประมาณนี้นะเขาก็ นะแล้วแต่อ่ะอันนี้คือหนึ่งนะที่เอามาเอามาใช้แทนได้นะครับสอง สอง ถ่าน นะครับถ่านอ่าเป็นถ่านอันเล็กๆชิ้นถ่านอันเล็กๆพี่เพื่อนๆถ้ามีก้อนใหญ่ๆหน่อยก็อาจจะแบบตำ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 นะตำตำแล้วก็ เอามาผสมรวมใช้ได้นะครับ แล้วก็อะไรอีกนะนึกก่อนสำหรับเพอร์ไลท์ที่มันจะเบาๆที่คุณสมบัติเบาๆเหมือนกันก็มีแกลบ แกลบก็เอามาใช้ได้แกลบเนี่ยจะบอกว่ามันเป็น วัสดุนะครับที่เราใช้มาแต่ดั้งแต่เดิมแล้วเนาะเวลาการปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยแกลบมีคุณสมบัตินะครับก็คือ เมื่ออ่าเขา สลายตัวเองโดยการใช้นะครับก็คือไนโตรเจนนะครับถ้าเป็นแกลบใหม่นะไนโตรเจนดึงเข้ามาแล้วก็ทำให้ตัวเป็นรูเป็นรูแล้วก็ตัวเขาเนี่ยมันก็จะดูดซับพวกจุลินทรีย์หรือว่าธาตุอาหารเข้ามาในตัวเขาได้นี่คือแกลบเหมือนกันนะครับแต่ว่าข้อแนะนำในการใช้แกลบนะครับต้องบอกว่า ถ้าใครไปได้แกลบใหม่มาครับก็ไปหาพวกปุ๋ยคอกนะครับก็สามต่อหนึ่งนะครับหรือสี่ต่อหนึ่งเอามาผสมแล้วก็หมักใส่ถุงทิ้งไว้แต่อันเนี้ยมันจะมีกลิ่นนิดนึงแต่ถ้า ที่ผมทำให้เพื่อนๆดูผมจะใช้ปุ๋ย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์หรือที่เราเรียกว่าปุ๋ย เอ้าลืมชื่ออีกแล้วปุ๋ยเลยวะ <laughs> ปุ๋ยยูเรียเออปุ๋ยยูเรียนะเราจะใช้ปุ๋ยยูเรียเอามาผสมนะครับก็คืออัตรา สามหรือสี่หรือห้าต่อหนึ่งก็แล้วแต่คนแล้วกันเอาผสมน้ำแล้วน้ำหมักแล้วก็ใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็มัดปากไว้นะครับมันก็จะเป็นแกลบเก่าแต่ถ้าใครมีแบบแกลบทิ้งไว้เป็นปีแล้วก็ไม่ต้องก็เอามาใช้ได้เลยส่วนวัสดุพวกแกลบพวกนี้แนะนำถ้าถ้าไม่อยากไปไปทำแบบเนี้ยถ้าเป็นพวกต้นไม้ใหญ่นะครับก็เอามาผสมได้เลยแต่ถ้าเป็นพวกต้นไม้เล็กต้นไม้อนุบาลก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันจะไปดึงไนโตรเจนจากปุ๋ยตัวอื่นที่เราใส่เข้าไปให้ต้นไม้เนี่ยเอามาย่อยสลายตัวเขาเองนะครับมันจะทำให้ แล้วมันจะทำให้ไอ้ปุ๋ยตัวนี้มันขาดจากในกระถางของเรานั่นเองนะทีนี้มาดูอันที่สองอันที่สองก็คือนะครับนี่เลยนะครับก็คือหินภูเขาไฟนะครับต้องบอกว่าหินภูเขาไฟเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาจากพวกญี่ปุ่นพวกอินโดนีเซียมาเลเซียอะไรเนาะแล้วก็ในโซนพวกยุโรปอะไรหลายๆหลายๆประเทศก็มีนะฮะแล้วแต่ว่าใครจะนำเข้ามาหรือว่าใครจะเอามาแถว บ้านเรานะเคยมีข่าวในบ้านเราเนี่ย มันลอยมากับน้ำทะเลนะครับแล้วก็มีคนไปเก็บมาขายโลละสิบบาทโลละแปดโลละเจ็ดบาทอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปใส่ต้นไม้แล้วมันตายนะครับจากที่ผมหาข้อมูลมานะครับต้องบอกว่า ก่อนที่จะซื้อนะฮะเราก็ควรไปถามเขาก่อนแต่ว่าขนาดมันจะใหญ่กว่าอันพวกนี้นะที่มันลอยน้ำมานะครับจะเม็ดใหญ่หน่อยนะครับก็คือเขาให้ไปแช่น้ำแล้วเปลี่ยนน้ำทุกวันประมาณสามวันค่อยเอาไปใช้นะครับใช้ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะฮะก็จะประมาณนั้นนะครับบางคนบอกใส่ต้นไม้ไปแล้วตายคือเขาไม่รู้ไงตอนไปซื้อว่ามันเป็นเขาเก็บมาจากทะเลอ่ะเพื่อนๆนะแล้วเขาก็เอามาขายเลยเพราะมันถูกเขาก็ไปแห่ซื้อกันพอไปแห่ซื้อกันเสร็จปุ๊บ เอาไปใส่ต้นไม้ผสมต้นไม้ในการปลูกตายหมดเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเค็มเพราะว่ามันอยู่ในน้ำทะเลมามันดูดซับความเค็มของทะเลไว้นะครับมันก็เลย ทำให้มีความเค็มสูงนะครับแล้วก็ตายไอ้เรื่องความเค็มเนี่ยผมจะบอกเลยครับเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเคยฮิตในเรื่องเอาขี้เถ้านะครับขี้เถ้าเอามาโรยเขาเรียกว่า เอามาโรยโคนต้นไม้แล้วต้นไม้มันจะสวยใช่ไหมต้นไม้มันจะสวยมันจะโตดีนะครับแล้วผมเนี่ยก็ไปเก็บไอ้ตัว ขี้เถ้าจากร้านปลาเผา <laughs> จะบอกจากร้านปลาเผาพอนึกถึงเลยนะบอกว่าโอ้โหจะบอกว่า โคตรหัวเราะตัวเองเลยนะคือไอ้ปลาเผามันเป็นพวกปลานิลเผาใช่ไหมแล้วเวลาเผาเขาก็จะโปะเกลือบนตัวปลาใช่ไหมแล้วก็จะเผาแล้วก็ย่างแล้วกลับไปอันไหนที่มันเกลือร่วงมั่งเขาก็จะโรยเกลือซ้ำและไอ้ที่เวลาเขากลับไปเนี่ยกับปลาเนี่ยนะฮะเกลือมันก็จะร่วงลงไปในขี้เถ้าผมก็ไปขอไอ้ขี้เถ้าตัวนี้แหละนะครับมาใส่ต้นไม้ตอนนั้นปลูกไอ้นี่ปลูกมะเขือเทศนะห้าต้นอยู่หลังบ้านนะครับน่าจะเคยทำคลิปโชว์ไปจนถึงนั่นน่ะแต่ว่าตอนตายแล้วไม่ได้ไม่ได้โชว์กำลังออกดอกแล้วออกลูกสี่ห้าลูกแบบโอ้โหกำลังดีๆเลยมะเขือเทศลูกใหญ่ๆอ่ะตัวแดงๆอ่ะผมก็เอาขี้เถ้าไอ้ร้านปลาเผาเนี่ยเอามาโรยแค่ช้อนเดียวนะห้าต้นเพื่อนๆสามวันรู้เรื่องวันแรกเหลืองอาการออกก่อนเลยวันแรกเหลืองวันที่สองยอดไหมวันที่สามแห้ง เรียบร้อยนะครับขี้เถ้าผสมเกลือมันมาจากอะไรมาจากความเค็มเพราะฉะนั้นที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเหมือนกับไอ้หินภูเขาไฟอ่ะที่มันลอยทะเลมาแล้วเขาเอามาขายเนี่ยแต่การแก้ของหินภูเขาไฟคือให้เอาไปแช่น้ำเปล่าทิ้งไว้สามวันถ้ามีเวลาก็เอาไปเลยเจ็ดวันสี่วันห้าวันเจ็ดวันยิ่งนานยิ่งดีอยู่แล้วนะฮะเราก็เอามาผสมนะฮะคุณสมบัติของเขานะครับก็เหมือนกันกับคล้ายๆเพอร์ไลท์แต่ว่าตัวหินภูเขาไฟเนี่ยจะบอกว่าค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึงนะครับเพื่อนๆและราคานะครับก็จะแตกต่างกันไปกับขนาดไซส์เพราะว่าเขาจะมีแบบไซส์อย่างผมเนี่ยเรียกว่าจะเป็นไซส์เล็กๆครับซึ่งตอนแรกผมสั่งมาเนี่ยผมจะมาผสมกับพวกการปลูกพวกฟิโลนะ แล้วก็มันจะมีเป็นเบอร์เขาเรียกเบอร์ศูนย์ศูนย์ศูนย์บางที S S S L M บางคนก็จะ ศูนย์ศูนย์เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามมันแล้วแต่คนเรียกมันก็ขยายจำนวนขนาดไซส์ไปเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเคยติดตามผมมาเนี่ยผมก็จะมีผสมแบบผสมการปลูกก็มีแล้วก็พวกเบอร์ใหญ่ๆก็จะเอาไปลองในลักษณะของ ก้นกระถางนะครับเพื่อที่จะ ใส่ใส่ในในก้นกระถางเนี่ยเพื่อที่จะให้รากเนี่ยก็คือมันไม่โดนกดทับนะครับแล้วก็ใช้ถาดรองน้ำแล้วประมาณนั้นนะ ก็มีหลายราคาวิธีการสั่งก็เหมือนกันนะครับก็คือตามร้านชีวภัณฑ์หรือว่าร้านขายต้นไม้ทั่วไปนะครับเราก็สามารถสั่ง Facebook หรือว่า Shopee Lazada ได้เหมือนกันนะครับไม่ได้แตกต่างนะฮะแล้วก็เหมือนเดิมเลยคือพี่ครับผมไม่มีเงินซื้อไอ้หินภูเขาไฟเนี่ยเพราะว่าราคามันแพงเหลือเกินผมปลูกต้นไม้ต้นละสิบบาทยี่สิบบาทเองผมจะใช้อะไรแทนดีครับ หนึ่ง ถ่านนะครับถ่านก้อนใหญ่ๆนะครับถ่านเนี่ยมีข้อแม้นะครับเลยว่าถ่านต้องเป็นถ่านที่เผาจาก ผมเรียกว่าถ่านบ้านนะคือเป็นถ่านต้นไม้ต้นมะม่วงต้นอะไรแล้วแต่นะครับที่ชาวบ้านเขาเผาแล้วก็เอามาขายอ่ะเราก็ไปซื้อตรงนั้นมาใช้แล้วก็มันจะมีอีกหนึ่งกรณีคือเป็นถ่านไม้พาเลตถ่านไม้พาเลตก็คือ บางคนอาจจะไม่รู้ไงเราจะสังเกตแผ่นได้คือมันจะเป็นพวกไม้พาเลทที่เขาพวกโรงงานมันไปรับซื้อมาแล้วเขาไปเผาคือไม้พวกนี้มันมีน้ำยานะครับที่เขาเคลือบมาจากต่างประเทศแล้วพอไปเผาเสร็จปุ๊บน้ำยามันยังคงอยู่กับไม้เวลาไปผสมถ่านมันจะตายเพราะฉะนั้นมันจะมีบางคนบอกว่าเฮ้ยผมใช้ถ่านใส่มันตายไม่ดีหรอกบางคนบอกว่า โอ้ผมใช้ถ่านใส่ต้นงามดีเหลือเกินรากแตกดีเหลือเกินอ่ะนั่นคือเหตุผลครับระหว่างถ่านบ้านกับถ่านพวกไม้พาเลทถ่านไม้พาเลทมันจะขายอยู่ในพวกร้านยี่สิบบาทเลยพวกนี้ห้าถุงสามถุงห้าสิบอะไรประมาณเนี้ย ถ้าถ่านพวกพาเลทต้องไปแช่น้ำก่อนเหมือนกันนะครับก็คือเปลี่ยนน้ำทุกวันสามวันขึ้นไปก็แล้วแต่จำนวนวันเลยจะเอากันกี่วันก็นะฮะก็จะประมาณนั้นเรามาใช้ได้นะถ่านแล้วก็ข้อที่สองก็คือหินแม่น้ำหินแม่น้ำก็จะเป็น อุ้ย อุ้ยจะล้ม อ่ะอย่างเงี้ย หินแม่น้ำ เห็นนะ หินแม่น้ำแบบนี้อ่าเนี่ยแต่ประมาณเนี้ยอันนี้หินแม่น้ำสามารถนำมาใช้ได้เหมือนกันนะครับถ่านน้ำมันเบาแต่หินแม่น้ำเนี่ยคือใช้ได้แต่ว่ามันจะหนักนะเพื่อนๆคือมันจะหนักนะแล้วก็ ถ้าถ่านไม่มีก็เหมือนเดิมโฟมนะโฟมก็เอามาหัก อ่าเป็นแล้วแต่ขนาดที่เราจะใช้เลยว่าเราจะใช้เท่าไหร่นะก็จะประมาณนั้นถ่านแล้วก็ มีอะไรอ่ะมีบางที่อ่ะจะมีหินที่มันเป็นหินรูๆผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าหินอะไรนะเพื่อนๆแต่ว่า หินนั้นน่ะก็ใช้ได้แล้วก็น้ำหนักมันก็จะไม่ไม่หนักมากมันก็จะมีเบามีมีเบามันเบานะฮะแล้วก็มันมีทั้งหลายๆขนาดคล้ายๆหินภูเขาไฟเลยแต่มันจะมีน้ำหนักแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ อีกอันนึงผมนึกก่อน ที่ผมเคยใช้ จำนวนใหญ่ๆใช้หินแทนภูเขาไฟใช่ไหมนึกไม่ออกอะนะนึกไม่ออกก็ก็จะประมาณนี้แหละนะแล้วก็คุณสมบัติก็อย่างที่บอกแหละเขาเอามาผสมนะครับเพื่อที่จะให้ตัวดินในกระถางเนี่ยคือมันโปร่งไปเท่านั้นเองแล้วก็รากเนี่ยมันจะไม่มีการกดทับนะครับแล้วก็ มันจะไม่เกิดอาการพวกรากเน่าโคนเน่าอะไรได้นะก็ จะใช้นะครับวัสดุสองอย่างนี้ที่บอกมานะครับสองอย่างเนี้ย เนี่ย อุ้ยหินโลโก้ซะงั้น นี่ สองอย่างเนี้ย คือถ้าคนมีงบประมาณนะอย่างผมใช้เพราะว่าผมอยู่ในเมืองผมไปหาวัสดุอะไรที่ผมพูดบอกเพื่อนๆไปเนี่ยผมหาไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นผมก็ต้องก็ต้องใช้ตัวนี้อีกอย่างหนึ่งผมปลูกในกระถางแต่ถ้าสองกรณีที่พูดมาทั้งหมดวัสดุปลูกเนี่ยก็คือถ้าคนไหนอยู่ต่างจังหวัดปลูกลงดินได้มันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเลยครับเพราะว่าปลูก ลงดินอย่างแม่ผมเนี่ยเมนหลักเขาก็จะใช้ถ่านกับพวกแกบเข้าไปช่วยนะแล้วดินเนี่ยเวลาปลูกลงไปปุ๊บเนี่ยรากมันแผ่ไปได้ไกล รากมันเยอะกว่าในกระถางกระถางมันจะม้วนอยู่นะครับเราก็จำกัดนะครับกระถางเล็กต้นเล็กกระถางใหญ่ต้นใหญ่ก็จะเป็นประมาณนั้นเพราะฉะนั้นการปลูกต้นไม้ในกระถางนั่นคือมันจะค่อนข้างต้องดูแลใส่ใจกันนิดนึงนะครับในส่วนของสองวัสดุปลูกที่นำมาแชร์ต่อให้เพื่อนๆนะครับยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับวัยรุ่น ห้าจี วัยรุ่นยุคใหม่นะครับที่อยากจะมาปลูกต้นไม้นั่นเองนะครับผมไก่บ้านสวน Wasanadee นะครับก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ จบพอดีเลยเพจมาโถเมื่อวานรอช่วยอยู่ไม่มา วันเนี้ย
แล้วก็จะบอกว่าถ้าใครมีปัญหาติดขัดอะไรตรงไหนนะครับ ก็คือผมจะทิ้งนะครับ Facebook ส่วนตัวไว้ให้อาจจะตอบช้าหน่อย แต่ว่ารับรองเดี๋ยวจะพยายามมาตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าส่วนตัวแล้วก็มีภารกิจประจำวันจะต้องทำด้วยเนาะส่วนคอมเมนต์ใน YouTube อาจจะตอบช้าหน่อยก็เช่นกันนะครับ เพราะว่าต้องทำภารกิจแล้วก็เวลาค่อนข้างน้อยหน่อย ก็จะพยายามตอบให้ทุกคำถามนั้นท่าน แล้วใครที่ จะถามผ่าน Facebook นะครับรบกวนนะครับแอดข้อความเข้ามาก่อนว่าติดตามมาจาก YouTube แล้วเขียนปัญหาของเพื่อนๆน่ะทิ้งไว้เลยว่าเกิดปัญหาอะไรติดขัดอะไร แล้วผมจะมาตอบให้นะครับเพื่อนๆ